เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว พลังการเป็นหนึ่งในทีมน้องใหม่ มีแผนผังกามาร่ากองหน้าตัวเป้าฝั่งซ้ายเป็นเกรซันโรดริเกส
นะครับ
ฝั่งขวาเป็นอันดอสทาวเซน3ตัวนี้คือดีกรียุโรปหมดเลยกองกลางจะมีเอเวอร์ตัน
ยุโรป
อันนี้เป็นเพื่อนของน้องชายดิโก้โชตาซิกิโอเกโรที่ไม่ใช่กุล
เพื่อนอีกแล้ว
ห้า
ของมาเลเซีย
มาเลเซีย
แล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวกลางสิงคโปร์ แล้วก็ซ้ายพิรพัฒน์ขวา
อืม
วัฒนา แล้วก็มีปวีคู่เมดิทาลัดเมดิทาลัดนี่เคยเล่นลีกเอิงนะฮะ แล้วก็มีกิติพงษ์ภูเฉาเชือกเป็นผู้รักษาประตู
อืม
ซึ่งตำแหน่งที่ต้องเป็นตัวไทยแน่ๆ เพราะว่าไม่มีตัวต่างชาติเลยก็คือผู้รักษาประตูปักไว้เลย แต่ว่าข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่เป็นไปได้ เพราะว่านี่คือทีมที่อาจจะส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามเยอะที่สุดในไทยลีกครั้งนี้
เยอะ
เพราะว่าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยโควต้าคือลงทะเบียนได้
ห้า
7 ลงสนามได้
เจ็ด
5 แต่อาเซียนเนี่ยลงทะเบียนไม่จำกัดลงสนามได้
ห้า อาเซียนบวก
2 เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็น5+2
ครับ
เขาเป็นทีมที่ดึงตัวอาเซียนมาเยอะที่สุดอะ5 คน
อืม
ถ้าไล่11ตัวจริงอะครับจากปีที่แล้วอะเหลือวัฒนาแบ็คขวาตัวเดียวเปลี่ยนหมดเลย
ผมแอบรู้สึกว่าพี่โอ่งไม่น่าจะให้เกมรับเป็นตัวไทย 4 คนแบบนั้น
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันอาจจะไอ้นี่
เสี่ยงเกินไป
อาจจะเสี่ยง
เสี่ยงเกินไป
กองกลางหรือแนวรุกอาจจะเป็นตัวไทยสลับแล้วก็เพิ่มตัวต่างชาติที่เป็นแนวรับ
ใช่ครับ ลงมา
ยังมีบาดันก้านะที่แทนปวีได้ในตำแหน่งเซนเตอร์ แล้วก็แบ็คขวายังมีไลฮันสจวตนะ
ครับ
คือตำแหน่ง 100% ที่ไม่มีตัวต่างชาติแย่งเลยอ่ะน่าจะเป็นพีรพัฒน์กับผู้รักษาประตูก็คือกิติพงศ์
ครับ เกมรับต้องมีต่างชาติอย่างที่ว่าเพราะข้างบนเขาใช้ต่างชาติทุกทีมเขาจะใช้ต่างชาติ
ใช่ ครับ
ถ้าเรามีแต่คนไทยด้านความแข็งแกร่งสู้เขาสู้ต่าง
สู้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ชาติไม่ได้ ต้องมีต่างชาติยืนแน่
อาจจะเป็นเซนเตอร์2ตัว
ๆนะครับมัน
ใน
ใช่
ต้องมีประมาณนี้
มุมผม
ต้องมี
ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มี squad depth ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าก็ต้องดูว่าทุกอย่างมันใหม่หมดอ่ะ
คือถ้าตัวแบบนี้แล้วผลงานมันออกมาผิดคาดพี่โอ่งก็เสียวเหมือนกันนะเพราะสมมติเปิดมา3 นัดเนี่ยไม่ชนะเลยอ่ะ
มัน ครับ ตั้งเป้าตั้ง
ไม่แน่เหมือนกันนะ
เยือนราชบุรีเล่นในบ้านแบงคอกแล้วก็
เจอแบงคอก ไปเยือนเมืองทอง
เยือนเมืองทอง
อันนี้ว่าตามตรงนะน็อกได้ทั้ง3เกมนะแต่ผมให้กำลังใจนะเพราะว่าตามมาอยู่แต่ว่าถ้าโดนอ่ะ อย่าลืมนะว่าตัวผู้เล่นน่ะมันดูแบบไม่ใช่เกรดน้องใหม่แต่ว่าอย่าลืมเขาเป็นทีมน้องใหม่แล้วก็อย่างที่พี่จุกบอกมันต้องจูนทีมอ่ะแล้วถ้ามันจูนไม่ลงตัวแล้ว3นัดน่ะได้แต้มเดียวสมมุตินะฮะมันก็น่าคิดนะ
ใช่ ครับ หนักนะ
ในมุมผมนะ ผมพูดมาตลอดเลยว่าถ้าพลังการจะขึ้นมาเล่นไทยลีกแล้วมาหวัง top three อ่ะราชบุรีแบงคอกแล้วก็เมืองทอง
เมืองทอง
อันเนี้ย
วัดเลยอ่ะ
พระเจ้าเขาโยนโจทย์มาให้เลยอ่ะคนปามาสผมเยอะผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้เนี่ยแหละ
กินให้ได้ ครับครับ
เกมนี้แหละ
ครับ ต้องกินให้ได้สามแมตช์นี้
สาม